การเลี้ยงปลาเม็งปลาจีดในบ่อปูน ราคาขายสูงมาก ปลาเม็งหรือปลาจีดเป็นปลาน้ำจืดชนิดไม่มีเกล็ด ลำตัวมีสีดำหรือสีน้ำตาลอมแดง มีลักษณะคล้ายปลาดุกแต่ตัวเล็กกว่า โดยปลาเม็งนั้นจะมีลำตัวยาวเรียว และมีฐานครีบหลังสั้นกว่าปลาดุก ปากและตามีขนาดเล็ก มีหนวดยาวจำนวน 4 คู่บริเวณรอบปาก และที่สำคัญคือมีเงี่ยงพิษ โดยทั่วไปจะมีลำตัวยาวประมาณ 20 เซนติเมตร มีแหล่งอาศัยอยู่ในประเทศอินเดีย พม่า ศรีลังกา และอินโดจีน ส่วนในประเทศไทยนั้นจะพบมากในภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ปลาเม็งยังเป็นปลาที่หายากทั้งยังใกล้สูญพันธุ์ทำให้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 400-600 บาทเลยทีเดียว จากปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่เคยด้อยค่า ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ด้วยลักษณะเฉพาะที่มีเนื้อเหนียวเป็นเส้น ไม่เปื่อยยุ่ยและมีรสชาติหอมหวานทำให้ปัจจุบันเป็นที่ต้องการของตลาดนักกินเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยำปลาเม็งและต้มโคล้งปลาเม็งซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พันธุ์ปลาเม็ง พันธุ์ปลาเม็งที่นำมาเลี้ยงนั้น เป็นพันธุ์ที่ได้มาจากธรรมชาติ ในเขตพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือได้จากการเพาะเลี้ยงในบ่อของเกษตรกรในพื้นที่ รวมไปถึงแหล่งพันธุ์ที่ได้มาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น บ่อเลี้ยงจัดเตรียมบ่อเลี้ยงเช่น บ่อปูน วงบ่อซีเมนต์ บ่อพลาสติก บ่อผ้าใบ บ่อดิน เป็นต้น โดยควรล้างบ่อหรือฆ่าเชื้อให้สะอาด น้ำที่ใช้ในระบบเลี้ยงควรเป็นน้ำประปา น้ำฝน น้ำบาดาล หรือน้ำจากแหล่งธรรมชาติอื่นๆ โดยน้ำที่จะใช้ในการเลี้ยงปลาต้องมีการพักน้ำไว้ก่อน และต้องมีสภาพเป็นกลาง pH ตั้งแต่ 6.5 ถึง 7.5 ปรับสภาพบ่อให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ โดยการนำผักตบชวา ท่อ PVC หรือกระเบื้องมุงหลังคาลอนใหญ่มาใส่ภายในบ่อเพื่อให้ปลาใช้เป็นที่หลบซ่อน เนื่องจากธรรมชาติของปลาเม็งเป็นปลาที่ออกหากินในตอนกลางคืน โดยระดับความสูงของน้ำที่ใช้เลี้ยงประมาณ 40 เซนติเมตรจากก้นบ่อ การปล่อยลูกปลาลงเลี้ยง ขนาดลูกพันธุ์ปลาที่นิยมเลี้ยงมีขนาดความยาวลำตัวในช่วง 1.5 นิ้วไปจนถึง 2 นิ้ว โดยทำการปล่อยเลี้ยงในอัตราความหนาแน่น 150-200 ตัวต่อตารางเมตร คัดพันธุ์ปลาที่นำมาเลี้ยงให้มีลักษณะสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีร่องรอยของการเป็นโรค และควรมีขนาดตัวที่เท่าๆกัน ก่อนทำการปล่อยปลาให้ทำการปรับสภาพปลา โดยการนำภาชนะหรือถุงที่บรรจุภัณฑ์ปลาลอยไว้ในบ่อเป็นเวลา 15-20 นาที เพื่อปรับอุณหภูมิให้ใกล้เคียงกัน ก่อนปล่อยปลาลงสู่บ่อเลี้ยง การให้อาหาร การให้อาหารปลาควรให้ตามความเหมาะสมของแต่ละช่วงวัย โดยจะมีการปรับปริมาณอาหารตามการเจริญเติบโตของปลา โดยจะให้อาหารวันละ 1-2 ครั้ง หากปลากินอาหารไม่หมดให้ช้อนอาหารที่เหลือออก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสีย และควรลดปริมาณอาหารลงในมื้อถัดไป หมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ได้อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้ง เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสีย โดยอัตราส่วนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำไม่ควรเกิน60%ของปริมาตรน้ำในบ่อ ระยะเวลาการเลี้ยง จะเลี้ยงเป็นระยะเวลา 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง จนปลาเจริญเติบโตเป็นปลาตัวเต็มวัยที่มีน้ำหนักตัวอยู่ในช่วง 20-30 ตัวต่อกิโลกรัม ก่อนที่จะทำการจับเพื่อจำหน่ายหรือแปรรูปต่อไป ราคาขาย การขายปลาเม็งนิยมขายตัวผู้มากกว่า เนื่องจากจำเป็นต้องเก็บตัวเมียไว้รีดไข่ขยายพันธุ์ต่อไป หากขายปลาสดจะได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 400-600 บาท แต่หากเป็นปลาย่างรมควันที่ผ่านการแปรรูปมาแล้ว ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ 2,500 ถึง 3,000 บาทเลยทีเดียว แต่ด้วยจำนวนปลาที่มีน้อยทำให้สามารถจับขายได้แค่ปีละครั้ง จึงอาจยังไม่เหมาะหากจะทำเป็นอาชีพหลัก นอกจากการขายแบบสดกับแบบแปรรูปแล้ว ยังมีการขายลูกปลาเพื่อนำไปเลี้ยงต่ออีกด้วย